ไอ้ซินโยซินโย เจอหน้ากูป่ะยิงนี่ นี่ควาย
ไอ้หมอกมาแล้ว
LS แตกสไนแตกแตกสองตู้เย็นแตกสอง ฮัลโหลเสากาด
มึงอย่าเพิ่งดูของ ไอ้สัตว์กูจะแกล้งตาย
แกล้งตาย
หาทนายไม่เจอ
แข่งไว้เจมแข่งไว้เจม
ฉันหาทนายไม่เจอ
ทนายอยู่เนินนมไม่ใช่
เอ้าเนินนมเหรอ
มันอยู่บ้านแอลแล้ว
บ้านแอล
เห็นอยู่เลย
จะมีมิลลิแตกสองตัวเลย
นาที
เอลเอส
เสียเยอะเลย
ทะเล
บอกว่า85วิ่งไปอีกหลายตัว
เอาเพื่อนเหรอเชื่อเพื่อนปะวะ
เฮ้ยบ้าน
ไม่ตอนนี้
โอ้
บ้านแอลชิดรั้วสามตัวดิได้ดิเลยดิได้ดิเลย
เล่นอยู่คนเดียวเจม
ไอ้เหี้ย
เจมไหมตอนนี้เจมไหมตอนนี้กูถึงหลังแล้วกูถึงหลังแล้ว
มาเร็ว
จะเอาหลังมัน
ตายหนึ่ง
ไม่มีตังค์เลย
ตายหนึ่ง
ตายว่ะ
เดี๋ยวล้ามไม่ลงปืนวะยิงหน่อย หลอกหลอกหลอกไม่ยิงไม่ยิง
ตัวเปล่าขวานเข้าใจอะ
บันแอลช่วยหน่อยบันแอล
กูเบื่อเฮีย ลงปืนมันก็ได้
เจอ LS บ้างไหม
มันเจมิงได้แต่เก็บไม่ได้
เจมส์ที่หนึ่งแล้วเจมส์โอ้ยโอ้โหเฮียแม่งเสือกมีคนมาอีก
แม็กยังไม่ทันได้ยิงเลยยัดแม่
เจมส์มีคนถือหัวนะตัวเปล่า
ตายหนึ่ง
โอ้ยกูจะตายแล้วหมอบก่อนไอ้สัส
จริงเพื่อนเราเติมมาได้เติมตัวเปล่าวิ่งมาเก็บคืน
พี่ออฟมาช่วยหน่อย
แล้วละขอไป
วิ่งไป
เขียวอ่ะไม่เอาไม่ขอไปในเขียวเลยเราละแล้วกูขอ
ต้องเคลียร์ด้วย L อ่ะเคลียร์ด้วย L ยัง
ตายหนึ่ง
แม่งด่ายับเลยเนี่ย
ตายเยอะตายเยอะ
เอลเอสบ้านตัว
อยู่บ้านกูได้ฮะ
กูเจอละ
ตายหนึ่ง ฮัลโหลเงียบๆหน่อย
เจอเอสป่ะ
ไม่พี่คือมันมีแต่เจมหาไม่เจอ
ตอนไม่ตายตัวยา
ตายเหี้ย
เฮ้ยเราละทิ้งยากูอันนึงดิเจอละไม่ต้องละ
ขอหน่อยดิขอหน่อยดิเนี่ย
รอหน้ามึงแหละไปพร้อมกัน
บ้านนอกได้หนึ่ง
กูเจอไอ้ไล่ตัด ไอ้อยู่บ้านสองไอ้บ้านของฉัน
เย็ดควาย LS ยิงเกือบตายหน้าเหี้ย
บ้านนอกได้สอง
มันไม่ยอมเลย
ดูแล้วอีกไม่นานเดี๋ยวบ้านเดี่ยวทำอะไรไม่ได้แล้วบ้านเดี่ยวกระสุนก็จะเริ่มหมดแล้ว
เจว่าเดี๋ยวเจมก็ตายแล้วเฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยพี่ออฟโอ้สุดยอดพี่
หลังบ้าน
ออฟ
ฮะ
เอาแต่ว่าไปใช้เก็บไป
เย็ด
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
กูยาไม่มีแค่เจม
เลข
ต้น
เจมกูยาไม่มี
พี่แม็กพลาดแล้วพี่แม็กไม่ยิงช่วยกันเนี่ยการตายอีกแล้ว
เก็บ
เบอร์อะไรมึงเบอร์อะไรกูเบอร์สองกูเบอร์สอง
รับปืนก่อนรับปืนก่อน
ไอ้เหี้ยผีตกตายโอ้โห
รับ
แป๊บนึงอันนึงอันนึง
ไปเลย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 
โอ้กูตายอีกแล้วเฮ้ย
ตายหนึ่ง โอ้ตาย จบเลยพี่
What the fuck? What the fuck? What the fuck?